โอเคทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ เราเริ่มเลยเดี๋ยว เริ่มเล่น
ตามชื่อ ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องแท้จริงแล้วจะเป็นไงเราก็ต้องเล่น
เงาบินเลย ทำไมบินได้ใกล้จังวะ <laughs> บินได้ใกล้จังวะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับกล้องหน่อยขอบคุณทุกคนที่รับชม
โอเค เงี้ยวจี ยิงพี่จีเหลี่ยม พี่จีเหลี่ยมล่างสามเอ้ยล่างแรก
สามแล้วนะครับ ที่สาม
แม่งเอ้ย
ที่สามแล้วนะครับ
อ้าว ฆ่าจีเหลี่ยมได้เฉย
ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ
ยืนชื่นชม มีหัวจีเหลี่ยมยืนชื่นชมอยู่เลย นี่จะดูเหตุการณ์เลยพี่ใหญ่ ปืนจ่อหน้าไปเลย อุ้ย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  จริง ทำไมคอกแมนนี่ เอ้ยทำไมพวก cameraman นี่จาก1,000คิวนี่มันข้ามไป2,000หรือว่ามันไม่มี1,500 1,400เลยบ้างก่อนเหมือนพวก Skibidi เลยข้ามไป2,000
เอาละ ตอนนี้ผมมี
Cameraman โหดร้าย เน็ตก็ไม่ค่อยดีเนาะ ตื่นมาตายเลยเนี่ยพวก Skibidi ตื่นมาตาย
น่าจะหายไปเลยเว้ยคือแบบต้องหาปืนใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งผมคิดว่า ปืนนี้จังเลยอ่ะมันมีเป้าเล็งด้วยแต่ว่าราคา400
แยกความ
เราจะเอาปืนสั้นๆนี้มาใช้ดีหรือว่าเราจะเอา ง่ายๆ
อุ้ย เหล่าผู้เล่นใหม่กำลังรุมโจมตีพวก Skibidi ตัวน้อย เหล่าผู้เล่นใหม่กำลังรุมโจมตีพวก Skibidi ตัวน้อย ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่ขนาดไหนนะ แต่ที่แน่คือ พวกเขานั้นมีตัวกากๆไม่เหมือนเรา
100
พวก Skibidi ตัวใหญ่ๆไม่มีเลยวะ บอสอัปเกรด Titan has spawned teleport
ที่จะซื้อปืนนี้แฮะ แต่300อะ
อะไรอะ
ได้ปืนนี้อยู่นะหรือว่าเราจริงๆถ้าปืนเรามีปืนอยู่แล้วเราเอาแค่ขวานมา เดี๋ยว
โจมตี แล้วมา teleport ไปได้ แต่ทำไมผมถึง teleport ไปไม่ได้วะ
มีแค่ขวานไม่น่าจะโอ
มันก็มีปุ่ม teleport
เราต้องมีอาวุธแบบ
อะไรอะ
ประชิดบ้างเชอะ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 
ทำไมอยู่ดีแล้วก็มาอยู่ที่นี่อะ
ซ้อมฟันก่อนเฮ้ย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 เชอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค อ่ะ เอา เก็บขวานไว้ทางนี้นะครับ
เกิดอะไรขึ้น
ปืนอยู่ข้างหลังโอเค
เมื่อกี้เกมค้าง เมื่อกี้เกมค้างได้แบบเห็นได้ชัด
อะไรสักอย่างอยู่ข้างใน
โอ้ยเฮ้ย Skibidi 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 dop yes yes อะ เอ๊ะมันจะระเบิด
กล่องนี้ด้วย เกะกะเลย
พี่ไตรไม่คิดจะช่วยอารมณ์แบบอะไรบ้าบอคอเตะเลยให้พวกฝั่งพันธมิตรโง่ๆนี่หน่อยอะมีแต่ตัวกากๆเนี่ยที่กำลังบุกตะลุย <laughs> มีแต่พวกฝั่งพันธมิตรตัวกากๆเนี่ยที่ตะลุยอะ
ให้มา
แม่งไม่มีตัวอื่นด้วยตัวกากๆก็ตัวดับ
โอเค
normal กับไททันสปิเกอร์ร่างอัปเกรด แต่พวก Skibidi ก็สู้ไม่ค่อยไหวนะ ร่วมด้วยช่วยกัน ไม่มีใครชนะ
นะครับ อันเนี้ย
cooldown นี่ก็ เอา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  เงี้ย ตัว stun ไปดิ โอ้หนีเนี่ยหนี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 
อู้
หนีแล้วก็หนีหนี
เพียบเลยต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าไอ้ตัวประหลาด
ด้านน่ะ
ผมไม่รู้ชื่อมันจริง
โจมเตะ
ๆสวัสดี
เอาเกมค้างอีกโอ้ เน็ตบ้านนี่ก็นะโคตรกาก ตอนนี้ด่าบ้านตัวเอง <laughs> ตอนนี้ด่าบ้านตัวเอง เดี๋ยวทำไมถึงอยู่เวลาแล้วมันยังขยับได้เออ
เราต้องมองดูจากข้างบน
3แล้วเดี๋ยวป้าจะให้ดูอย่างเดียวนะครับ
ไม่เป็นไร
เล่นเกมกับดูทีวี
โอ้
ไอ้เคาน์เตอร์ไททันอีกแล้วเหรอ
ชอบปืนพก
มันไม่เห็นโดนหยุดเวลาเลย เอาละ คนเนี้ย มันไม่ถูกหยุดเวลา โดนใครโดนใครจบนี่ไง นี่ไงอ่ะ นี่ ตา
ซื้อปืนยังได้เลยเนี่ย ดูดิ กระสุนมันเยอะ
โยกหัว เชอะ
ช้อปปิ้งมั่งดีกว่าเนี่ย
เจ้
รู้สึกว่า
แกใช้คิวแค่750แล้วมันจะมาสู้อะไร
ก่อนตรงนี้อาจจะมีอะไร
เรา กดเลยๆแล้วตอนนี้กดรัวๆบึ้ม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 
ไหนวะ ขอกลับเลย ขอกลับเลย กลับมาที่ห้องนี้เลย มันเยอะซะเกินผมอยากได้ สีไม่เอาแพงไปเอานี่ดีกว่า ปืนนี้ดีกว่า
ไอ้พวกเพื่อน Skibidi Toilet นี่ก็มายืนจ้องเราฟาร์มนะ
เอาไปอยากได้เท่าไหร่เอาไปเอาไปเอาไป
เดี๋ยวลองนี่เป็นตัวนี้บ้าง
เยี่ย
ลองเป็นตัวนี้แล้วบ้าง
นี่เวลาเราถือปืนอะไรกระสุนเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ
เย่เย่เย่
โอเคผมมีปืนสั้นพกไว้แล้ว
<laughs> ท่าถืน
โอ้ปลาหมดตัวเก่งเว้ย
ปืนตรงนี้ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องเปิด inventory นี้มา
คาเมล่าพังเจอร์
แล้วก็เอาเนี้ยเก็บไว้ข้างๆแล้วเอาปืนอ่ะ
ว้า เย่
อย่างนี้นะครับโอเคผมเข้าใจละ
เย่
ไอ้ขวานน่ะเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ jetpack
อ่ะ ก็จะงงๆหน่อยๆนะครับ
ตื้อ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 
ในเมื่อเราได้อาวุธชีพแบบนี้มาแล้วนะ
นี่เดี๋ยวก่อน ตอ นเดินเต้นก็จะเป็นสภาพแบบนี้แต่ตอนหยุดเต้นปุ๊บจะมีไม้ดูดซ่วมลอยอยู่ด้านข้าง
ไม่เอาหรอก
โอเคแล้วก่อนนะงั้นเราก็ เปลี่ยนตัวเล่นหน่อย
โอเค
S the Skibidi มาหาแล้ว
ใช้แทนปืนพกได้
กับตัวสุดโหด Skibidi Toilet มาดูเหตุการณ์เฉยๆ
สวัสดีครับ What are you buy โอ้ข้างล่างมีหนึ่งตัวฮะ
มันตีเราโดนไหม
ไม่โดนหรือไม่ตาย
ตีได้ด้วย
น่าจะไม่โดน
โอ้ย Skibidi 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 dop yes yes หลบกัน มันคือ
อ่ะ
Skibidi Toilet ที่ไวที่สุดในโลก เย้
กดปุ่มแล้วมีอะไรออกมา โอ้
วิ่งวน
พกเหรอ
<laughs> เดินวนๆ
โอ้ไม่น่าซื้อ
โอ้ย
ทำไมไม่ซื้อปืนพกอ่ะ ผมชอบปืนพกมากกว่าจริงๆว่า คือ มันคล่องตัวอ่ะคุณ ให้เกมมันสมจริงดีกว่าสมมตินะถ้าเกิดว่ากล้องอยู่ไหน นี่
ที่ขนาดเป็นตัว Skibidi Toilet ที่ไวที่สุดในโลกแล้วเนี่ยยังตาย
สมมติว่าผมเอา มือออกใช่ป่ะ มันก็จะไม่อยู่ในไกลปืนแต่ถ้าเอามาแตะปุ๊บอยู่ในไกลปืนเลยโอเค โอเค
นี่ก็พวกเนี้ยนะเราคงไม่มีวันได้เล่นกันหรอกนะ
อ๋อนี่เราเก็บได้อยู่ เวลาเราจะเอาอะไรมาใช้นะฮะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่เทพ
อ๋อนี่อยู่ตรงซอง
เราก็คงจะไม่มีวันเล่น
ผมว่านะเอามาเก็บไว้ ตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้ โอเคประเด็นคือ ผมต้องทำยังไงต่อไปผมต้องไปข้างบนหรือเปล่า
ทำไมพอเป็นตัวกากๆแล้วมันตายตลอดเลย
อ้าวผมกดปุ่มแล้ว
ตรงนี้
ไปไม่ได้
ตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมเคย roleplay เป็นเจ้า Skibidi เลยตัวบอสตอนที่ผมเพิ่งเล่นนะ
โอเคผมจะลงมาก่อน
นี่ท่ากระโดดก็คือท่าตายทุกคนเนี
เฮ้ย่
ยท่าตายก็เป็นท่าตอนกระโดดเลย
ไอตัวประหลาดมันไปไหนละมันอยู่นู้นเหรอ ลงแล้วไม่มีสิทธิ์ขึ้นมา
แก๊ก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  แก๊ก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 
ผมว่าไอ้ปุ่มนั้นน่าจะเป็นที่เปิดประตูนี้แน่เลย ทรมาน
อยู่บนตึก
เดี๋ยวเราจะช่วยปิดชี
นี่แหละทุกคนการเราไปเป็น Skibidi Toilet ของจริง เพราะ Skibidi ส่วนใหญ่ตัวที่มันโหดๆก็นี่ก็ชอบมันอยู่บนตึกเลย
ขวานอยู่ตรงไหน
ของจริงนะ เนี่ยอะไรล่ะ
ทีละปุ่ม
อย่างพวกสกิปแรก quest ตรงมุมขวาบนนี่คืออะไร ล่วงเลย
แล้วก็
โยมเต้ เวลาเกาหน่อยไม่ได้ไง อะ เพิ่งเกาเสร็จเมื่อตะกี้
ไอ้กล่องนี่มันแข็งน่าดู
เอาฝั่งคาเมล่าอยู่ไหนอะฝั่งคาเมล่าหายไปไหน
นี่มีอยู่
กลายฝั่งก๊อตแทนแล้วเหรอ เนี่ย50,000 คิวเนี่ย
ถือปืนพกไว้หน่อยเพื่อความปลอดภัยปุ่มนี้ทำอะไรได้ อ๋อเราต้องหาทางขึ้นมาข้างบนครับ
โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า นะครับถ้าเกิดผม ได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกสักรอบหนึ่งนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับกับหน้า G-Man นะ เออ ไปละ ทุกคน ไล่สายตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ